ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตา ฉันจะบ้าอยู่แล้วเหมือนจะมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอว่าหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นและรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาว่าสักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอว่าหยุดในรักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้ เอาไงกันดีละกับหัวใจเงาไงกันดีละกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆแต่แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองร้องรักเธอจริงๆจนหมดใจ ฉันแพ้เธอคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอว่าหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้ เอาไว้ก็ดีแล้วกับหัวใจเงาไว้ก็ดีแล้วกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงได้ให้ทำยังไงใจมันถึงปองร้องรักเธอจริงๆจนหมดใจ